ส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับที่หลายคนอาจจะเกิดปัญหาการตึงนะครับหรือว่าเป็นต้นตอของปัญหาการปวดเมื่อยคอหรือว่าหลังของเรานะครับนั่นก็คือในช่วงของ thoracic spine นะครับที่ไล่มาตั้งแต่ช่วงคอจนมาถึงช่วงหลังล่างนะครับตรงนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยมีท่าขยับร่างกายนะครับที่จะช่วยทำให้ thoracic spine ของเราเนี่ยสามารถขยับได้มากขึ้นเพื่อลดการบาดเจ็บแล้วก็ป้องกันการเมื่อยต่างๆด้วยครับ มาดูท่าแรกกันเลยครับเราจะใช้โฟมโรลนะครับพิงไว้หลังล่างของเราแบบนี้นะครับจากนั้นแล้วเอาขาชันไว้เอามือไว้บนหัวไหล่นะครับแล้วก็แอนตัวไปด้านหลังเป็น thoracic extension แบบนี้แล้วก็กลับมา แอนไปข้างหลังแล้วก็กลับมานะครับสังเกตดูผมแอนไปเนี่ยมันจะช่วยเวลาเรานั่งทำงานนานๆทำให้ไหล่ห่อหลังค่อม ท่านี้ก็จะช่วยให้ balance มากขึ้นครับ แอนแล้วก็กลับมาครับ ท่าที่2ครับเราจะนอนเอียงข้างไปกับพื้นนะครับงอเข่าไว้90องศานะครับยื่นมือไปข้างหน้าของลำตัวเราจากนั้นแล้วเราจะกวาดมือเป็นครึ่งวงกลม แล้วก็กวาดกลับมา กวาดเป็นครึ่งวงกลม แล้วก็กวาดกลับมานะครับ และท่าที่3นะครับอยากให้หาโต๊ะหรือเบาะหรือเก้าอี้นะครับที่สูงโดยที่เราสามารถวางศอกไว้บนโต๊ะได้คุกเข่าไว้นะครับแล้วเราก็จะ กดตัวลงมาแล้วก็ยกตัวขึ้นมาแบบนี้ครับ กดตัวลงมา แล้วก็ยกตัวขึ้นมานะครับ และท่าที่4นะครับหากำแพงนะครับโดยที่เราจะเอาเข่าขวาเนี่ยพิงไว้กับกำแพงนะครับแล้วเราจะเอามือ ทั้งสองข้างประสานไว้นะครับจากนั้นแล้วเราจะวาดเป็นครึ่งวงกลมแล้วก็วาดกลับมา วาดเป็นครึ่งวงกลม แล้วก็วาดกลับมาแบบนี้นะครับ อย่าลืมทำทั้งสองข้างนะครับและ4ท่านี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ thoracic spine ของเราเนี่ยสามารถขยับได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้นช่วยลดการบาดเจ็บแล้วก็ป้องกันการบาดเจ็บต่างๆได้ครับ